เซอร์ไพรส์
ที่เราอยู่ด้วยกัน
อ๋อดีดีใจ
อ๋อนี่มา
มันให้เหนื่อยก็จริงแต่ยิ่งคิดถึง
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกล่วงหน้าไว้มา
อืมดีใจ
สุดหัวใจ
ดีใจอะลองอะลองอะ
อืมน้องจอยลงมาบายบาย
ในช่วงวันแม่แบบนี้ค่ะ มุกปริมจะพาไปดูความกตัญญูของคุณหนูเล็กกากาหรือว่าหนูเล็กก่อนบ่ายกันนะคะ เธอเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็ร้อนใจมากๆ เมื่อได้รับทราบข่าวจากพี่นะคะ ว่าคุณแม่เนี่ยกำลังป่วยค่ะ เข้าโรงพยาบาล ทันใดนั้นเองเธอก็เลยรีบกลับบ้านนะคะ ที่อยู่จังหวัดสงขลาค่ะ ขับรถไปแล้วก็ขึ้นเครื่องบินพอถึงที่โรงพยาบาล คุณแม่ก็ตกใจนะคะ เนื่องจากว่าไม่ทราบมาก่อนว่าหนูเล็กจะบินกลับมาหานั่นเองค่ะ นอกจากนั้นเธอก็ยังดูแลคุณแม่นะคะ พาขับรถไปทานอาหารดูแลด้วยการให้กินยานะคะ เป็นโมเมนต์ที่แบบน่ารักและอบอุ่นมากๆ จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ
คืนนี้มันเหงาจัง ฉันนั่ง อยู่คนเดียวสายลมมันเหงาจริง
ขอต้อนรับท่านสู่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขีลาค่ะ
นั่งคนเด ยวไม่มีใคร คิดถึงแต่พ่อแม่ คิดถึงสุดหัวใจ คิดถึงจนทนไม่ไหว เจ็บหัวใจจังแม่
อย่าลูก นั่นน้องเบา
เวลาทอพ่อได้ยินเสี
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
ยงยิ่งทำให้
เซอร์ไพรส์ไหมคะ
ไว้ไว้
คิดถึง
ไม่ใช่ก็ถามว่าเซอร์ไพรส์มาไม่ใช่ไว้
หลับตาลงยังคงนึกถึง
เจอไว้ไรอ่ะ
เซอร์ไพรส์
ที่เราอยู่ด้วยกัน
อ๋อดีดีใจ
อ๋อนี่มา
มันให้เหนื่อยก็จริงแต่ยิ่งคิดถึง
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกล่วงหน้าไว้มา
อืมดีใจ
สุดหัวใจ
ดีใจอะลองอะลองอะ
อืมน้องจอยลงมาบายบาย
ป่านนี้
มันสั้นมันสั้นสั้น
มันสั้นๆใช่ไหมเออนั่นน่ะจ้ะ
อืม
แม่ทำอะไร
มันเหนื่อยเหนื่อย กินมันก็ไม่กินเนี่ย
กินข้าวแล้วไหม
อืม
อาบน้ำหรือยัง ลมพัดพราวคืนเงาที่มีแสงจันทร์กอดแม่แทนฉัน ที่ได้มา
อืมพอกับไร อืม อืม พอกับอีก อีกอยู่เลย
เออไปไป ใช่นี่แหละ ปลานี่แหละอยากกินอยู่นานแต่อู้เลวปลาขี้ตังพี่น้องเออปลาขี้ตัง
แป้งแป้ง
เพ่งนะปลาขี้ตังนี่นะ นี่ ปลาน้องเจ้าเนตมาหม้อเสร็จแล้วก็ป้ามากินข้าว
อยากจะใต้ใต้ละแก้แปลงเรือเดี๋ยวเร็วกันละ <laughs> เหนื่อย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 
เออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อย นี่แม่กินกำกำดาวคลอกแล้ว
เออเหนื่อย ยาก ปลาขี้ใจเอ้ยปลาอะไรเนี่ยปลา
ที่ตัง
ปลาขี้ตังได้เลยออก